ช่องพลายทองคำนะครับแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกท่านทุกคนครับผม เช้านี้ก็อีกวันหนึ่งกับการเตรียมงาน กับการยก เสาเอกเสาโทของเราวันนี้นะครับ นายช่างของเราก็มาแต่เช้า ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ดูการวัดนะครับ เราไม่รู้เรื่องแล้วครับว่าเขามาทำยังไงหมายความว่ายังไงครับเพราะเราไม่ใช่ช่างนะครับ วันนี้ครับบ่าย 4 โมงเย็นนะครับกับการ ฤกษ์ยามงามดีการยกเสาเอกเสาโทเสาของเราก็มาจ่อปากหลุมรอแล้วนะครับตอนนี้ รอแค่เวลารอฤกษ์งามยามดี มีแต่คนบอกว่า เสาใหญ่เสาหนาปานนี้จะยกขึ้นไหมครับนี่ คือเราต้องใช้รถเครนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณประเวศ มีแต่คนบอกว่า ต้องติดต่อรถเครนมายกนะครับ ดีใจกับพ่อมาด้วยนะครับขอบคุณครับตอนนี้ก็ ความพร้อมก็ใกล้จะเต็มร้อยแล้วนะครับ รอแค่เวลาครับตอนนี้ ดีด้วยนะครับพ่อมหาทองคำขอบคุณครับขอบคุณครับ ช่างของเราก็ตั้งอกตั้งใจมากครับ บอกว่าไม่เคยทุ่มเทงานไหนเท่างานนี้นะครับช่างบอก งานนี้จัดให้เต็มเลยครับ ให้นอนน้ำเนเดอ อ้วนสวัสดีพี่เบล พี่ครับมานอนเลยครับมานี่ หลังเก่ายังว่างครับบอก หลังเก่ายังว่างอยู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้อยสวัสดีครับ ตอนนี้เราไปดูว่า แม่หน่อยทำอะไรครับ กำลังจะเตรียมตัว ต้มชามเหรอครับ พี่เล็กบอกต้มชามครับหมายความว่าอะไรต้มชาม มาดูครับกำลังจะเตรียมห่อข้าวต้ม เพื่อใส่ใน
ห่อข้าวต้มใส่กล้วยเยอะๆนะคะ กล้วยอันละครึ่งลูกครึ่งลูกเลยค่ะ
พิธีเวลายกเสาเอกเสาโทไปทำพิธีนะครับ ก่อพิธีด้วยข้าวต้มนะครับ ประเพณีชาวกวยชาวอีสานของเราต้องขาดไม่ได้
ใส่ถั่วด้วยค่ะ ใส่ถั่วด้วย
คือข้าวต้มขาดไม่ได้ครับมีกล้วยกับถั่วนะครับ ถั่วแดงครับไม่ใช่ถั่วดำครับ เพราะว่าสีแดงๆและ อีกอย่างก็คือไก่ครับไก่กำลังต้มไก่นะครับ ต้มไก่ไว้ แม่คิดฮอดครับผมต้มไก่ไว้เส้นเวลานั้นจะดูคางไก่ว่า สวยไหมที่อยู่จะอยู่เย็นเป็นสุขไหมจะประมาณนี้นะครับ ก็ยังขาด อีกหลายอย่างครับกว่าจะถึงขั้นต้องเตรียมหลายอย่างนะครับ ทำพิธีตอนเย็นใช่ไหมใช่ครับผม4 โมงเย็นครับ4 โมงเย็น เราได้ฤกษ์4 โมงเย็นบ้านโอ้ ดูปลายสอน <laughs> ปลายสอนครับ เป็นไรครับเดินซูซีซูซีเลยนะวันนี้
มวยแล้วคือมวยขึ้นมวยใส่เขามวยเอา
บ้านของพลายงาม 11 โมงครับก่อนเรานะครับ เราได้ฤกษ์เย็นโอ้ได้อะไรครับพี่เล็กครับนี่
ขอบคุณ
<laughs> ตัวหมุนนะครับตัวหมุน <laughs> ไว้หมุนตัวยูหมุนสกินนะครับ
นี่ครับไว้หมุนเนี่ยครับ อย่างนี้ครับ อู้ อู้
ไม่ออกเลยบ่
ไม่ออกครับ
ต่ำวีนแล้ว
ก็ยังไม่ได้ใช้แรงครับ
<laughs> วันเวลาที่รอคอยนะครับก็คือฤกษ์งามยามดีที่เรา รอมา เป็นแรมเดือนนะครับแรมเดือนวันนี้ก็ ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว เสาของเรามีแต่คนบอกว่าใหญ่เกินครับ ของเราว่าใหญ่แล้วของพลายงามใหญ่หนากว่าเราอีกนะครับ เขาดูว่าเขาจะยกได้ไหมถ้าเขายกได้เราก็ต้องยกได้เหมือนกันครับ ช่างกำลังวางดิ่งวางอะไรอย่างดี ตรงที่เดิมน่าจะทำอะไรคะ อ๋อที่เดิมก็ไว้ก่อนครับเผื่อทองคำออกลูกมาได้อยู่ตรงนั้นนะครับ ใช่ไหมพี่เล็ก
ครับ
อันนี้ก็
รอสิทธิ์โสด
<laughs> ที่พ่อแม่ FC บอกว่าขุดหลุมเล็กเกินไปเขาบอกครับ ขุดตื้นด้วยไม่ใช่อะไรที่ว่าขุดเล็กขุดตื้นหนึ่งเรา รอเทขึ้นอีกนะครับแล้วก็ รอลงดินอีกครับดินของเรายังไม่พอครับ ต้องลงดินอีกเยอะนะครับ ถ้าเราขุดลงลึกเวลาเราลงดินไปมันก็จะทำให้มันต่ำอีกนะครับ ก็เลยว่า40พูนสวัสดิ์ครับผม40พูนสวัสดิ์สร้างเขาว่ายังกับพญายเมาแล้วว่ายังกับ สร้างแก้วขึ้นสู่ห้องค่ำเหมือนวางสันเด เอากระบุงดอกพี่น้องว่าเขาหมายความว่าจะได้ครับได้ยินเพิ่นว่าก็ว่าน้ำเพิ่น รายสอนยามใดจะทำรีสอร์ท
บ่มีสร้าง
รอไปนอนอยู่ก็บอก
ไม่มีช่างเลยครับ
ร ออยู่ครับรอช่างยังไม่ว่างช่วงนี้ช่างงานเยอะนะครับก็เลยรอครับ
งานเยอะไม่พอครับปัจจัยที่สำคัญ
<laughs>
นี่แหละครับที่สำคัญก็ปัจจัยนี่แหละฮะ
ปัจจัยยังไม่พอใช่ไหมครับ
โอ้ปัจจัยเราเหลือเยอะนะครับ
สร้างแก้วขึ้นสู่ห้องค่ำครับผม วันนี้นะครับจะได้อยู่ได้ขึ้นแล้ว
ดิ่งนะแม่นะ
ถามช่างบอกว่า
เยี่ยมเลย
ประมาณกี่วันครับกับการก่อสร้างนี้ช่างบอกถ้า
เฮ้
ทำจริงๆก็20 วันครับ20
นิดนึง
วันถ้าทำเล่นๆบอก10 วันช่างบอกงั้นครับ ก็เลยบอกเอาทำแบบเล่นๆนะครับ ช่างว่าอย่างนั้นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับถึงวันแล้วใช่ครับถึงวันที่เรา จะต้องยกขึ้นเสาเอกเสาโทแล้วนะครับ แต่มีแต่คนบอกว่าทำไงจะยกเสาขึ้นได้ครับเสาใหญ่เสาหนาครับ เอาพ่อหมาของเรามายกช่วยเลยครับ ทางของเราละเอียดมากนะครับต้องวางดิ่ง วางอะไรอย่างมาตรฐานนะครับ แต่พอเวลายกจริงๆไปจะไปตามดิ่งหรือเปล่าครับ ใช้อ้วนมายก พี่ทองบอกแค่นี้จิบจิบตามพี่ทองมายกนะครับ สบายมาก
ไอ้ลง
โอ้ดูองครักษ์ของเราก็มาให้กำลังใจครับไอ้เจ้าหลงกับกาแฟครับ สวัสดีครับปกรณ์พุทธวันนี้วันฤกษ์ ดี ตามสูตรโบราณจริงๆครับขอให้โชคดี ร่ำรวยอายุยืนนานนะครับขอบคุณครับคุณครูโคกผู้ใจดีนะครับ เดี๋ยวเรายังต้องไปหา ยังไม่ได้ต้นอ้อยต้นกล้วยใบบัวหลวงนะครับ อีกหลายอย่างเดี๋ยวสักพักเราจะต้องเดินทางไป ตามหาอีกครับเพื่อให้ครบสูตร ใบมะยมใบคูณใบบักมี่ใบขนุนนะครับ เพื่อให้
อย่าลืมใบเงินนะครับ
ใบเงินใบทองด้วยใช่ไหมครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเงินนองเงินไหลนองทองไหลมา เฮ็ดดีๆเด้อคอนโด ดูของป๋า ทองคำคนโก้พุน เด้นี่ครับผมก็ กะว่าจัดให้เต็มที่เลยครับช่างบอกไม่เคยทุ่มเทงานไหนเท่างานนี้นะครับ นี่ลงดิ่งลงอะไรอย่างมาตรฐานเลยช่างครับ ดู การเทอะไรนะเขาเรียกอะไรนะครับนี่
อย่าลืมเสา ดิน
ดีมเสานะครับ ของบ้านอื่นไม่มีแบบนี้นะครับของเรานี่จัดหนักเลยครับมีฐานมีอะไร ขึ้นมาอย่างดีของเขาแค่ เทนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นพิธีแต่ของเราช่างจัดเต็มเลยนะครับ ยอดเพราะว่า เราไม่ได้สร้าง บ่อยเราสร้างแค่ครั้งเดียวให้อยู่ได้ตลอดนะครับ ก็ต้องเอาแบบมาตรฐานหน่อยครับผม เดี๋ยวจะพา ไปดูแม่หน่อยห่อข้าวต้มนะครับ กับการเตรียมไว้ทำพิธี ในเย็นนี้นะครับ การห่อข้าวต้ม ทำพิธีด้วยคนกินด้วยนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนฝีมือนะครับฝีมือ ยังไม่ได้ห่ออีกนะครับ บอกว่ายังไม่ได้ห่อโอ้ เห็นเตรียมตั้งนานแล้วแต่เช้ามืดมาไม่ได้ทำอะไรครับเตรียมแต่ยัง
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
ดูครับ กล้วยก็พร้อมอะไรก็พร้อมแล้วมีคน จัดการให้หมดสบายครับ
<laughs>
เทวดาทองคำโอ้ขอบคุณครับพี่อ้อย สบายอยู่ครับแต่
ได้แต่กล้วย
ไม่สนุกเพราะว่าตกมันไม่หยุดสักทีนะครับ
ได้ย่างหน่วยแทนพิเศษ
วาวาจะมางานพ่อ มาหาไม่ค่ะวาวาก็อยู่นี่แหละครับ ก็คอยดูครับคอยดู อยู่ใกล้ๆกันน่าจะ ใช้เฉพาะคนนะครับ เพราะว่าเสาของเราใหญ่กลัวยกไม่ขึ้นกลัว จะหล่นทับนะครับ เอาเริ่มแล้วครับพิธีห่อข้าวต้มของแม่หน่อย ใครอยากชิมก็ บอกได้นะครับข้าวต้ม
อันนี้ใบกล้วยห่อไม่ค่อยเป็นนะคะใบกล้วย
นี่ห่อใบกล้วยจะมีเป็นบ้านเรามีใบกล้วย แล้วก็ใบมะพร้าวนะครับ
ห่อใบกล้วยไม่ค่อยเป็นนะคะ ห่อเป็น แต่ใบ มะพร้าว
มาดูครับว่า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงครับ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวคอยดูตอนที่เราทำพิธีเสร็จนะครับ
เหมือนคนห่อล่ะ
ตุบุคือคนห่อเลยครับพี่น้องครับ เขาเรียกข้าวต้มเลยข้าวต้มมัดมัน
ข้าวต้มมัดค่ะข้าวต้มมัด
ต้มมัดใบตองครับ
ต้มมัดใบตอง
แต่จะมีแบบอีกอย่างคือใบมะพร้าวนะครับใบมะพร้าว
ถนัดแต่ห่อใบมะพร้าวค่ะ ไม้มะพร้าวมันใส่ถ้วยไม่ได้เลย
สุดยอดแล้วครับ บรรยากาศในวันนี้ก็ ครึ้มอยู่ทั้งวันนะครับ เหมือนฝนจะตก
ยาน้องตะกล้วย
เจ้าหลงเดินไปนู่นก็ไปด้วยมานี่ก็มานอนเฝ้าอยู่นี่ครับ ขยับตัวไม่ได้ครับเจ้าหลงตามเลยครับดู นอนสบายเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดู อีกทีรอบเย็นนะครับว่า เราจะถ่ายทอดให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าความเคลื่อนไหวของเราไปถึงไหนนะครับอย่างไร ก็รอรับชมนะครับผม คลิปสำหรับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบแบบทางบุรีรัมย์ห่อเหมือน ตั๊กแตนมัดเป็นพวงพวงแน่นแซ่บหลายโอ้ยนั่นเขาเรียกข้าวต้มอะไรตัวนี้
ต้มอะไรเป็นตะกะแตนอันนั้นมันมีข้าวต้มดังด้วย
ข้าวต้มดังครับข้าวต้มดังเขาเรียกว่าข้าวต้มดังนั่นนะครับ
ที่มันเป็นพวงๆนะคะมันมีข้าวต้มดังด้วย
FC ถนัดกิน ห่อไม่เป็นโอ้
เป็นพวงๆสามกระบอง
คุณแม่ ให้ลูกสาวห่อเลย ลูกสาวสวยโอ้ลูกสาวยังทำไม่เป็นครับอีกอย่างก็ไม่อยู่ด้วยครับลูกสาว
ไม่คนเล็กห่อเป็นอยู่ค่ะคนเล็กเขาห่อเป็น
กระปอมน้อยนะ
กระป๋อมน้อยห่อเป็นนะคะ
โอ้ เดี๋ยวกระปอมน้อยมาจะลองให้จัดให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ
ใบมะพร้าวกระป๋อมน้อยห่อเป็นค่ะ
อย่างไงก็ขอยุติคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมของอีกหลายอย่างนะครับยังไงก็ขอขอบคุณพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคน ที่คอยรับชมและเป็นกำลังใจเป็นอย่างดีนะครับ ท้ายสุดก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ที่บ้านเรื่อง1 โมง